โคราชนะครับรวมถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่เราไม่สามารถ คว้าแชมป์มาได้นะครับก็ต้องยอมรับว่าวันนี้นะครับ ทางอัลไทเองนะครับเล่นได้ดีมากนะครับ ข้อผิดพลาดเขาน้อยมากนะครับ เขาเล่นได้แข็งแกร่งจริงๆวันนี้นะครับทั้งเกมรุกนะครับแล้วก็เกมสกัดกั้นเกมบล็อก นะครับรวมถึงทีมเรา นะครับค่อนข้างที่จะผิดพลาดเองนะครับ มีโอกาสที่จะมีจุดเปลี่ยนนะครับแต่เราก็ยังผิดพลาดเอง นะครับก็ต้องขอยอมรับนะครับผิดตรง ในส่วนนี้นะครับ เรื่องของการวางแผนวางเกมบางจังหวะ นะครับที่เราผิดพลาดนะครับก็ต้องขอเป็นผู้ขอรับผิดชอบในเรื่องของ ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะครับแต่ก็ ต้องชื่นชมเด็กๆทุกคนนะครับก็สู้เต็มที่นะครับแสดงศักยภาพมาได้เต็มที่ นะครับบางจังหวะ มันไม่เป็นใจนะครับวอลเลย์บอล วันนี้นะเขามาดีนะวันนี้เราไม่มานะครับฟอร์มไม่มานะทำให้เกมเราค่อนข้างที่จะ ไม่ไหลลื่นนะครับขาดขาดเกินนะครับทำให้เราไม่มีโอกาสที่คว้าแชมป์ได้ในวันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยครับ ขอบคุณครับ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะคะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็สนุกมากค่ะ เพราะว่าเรา ทั้งสองทีมได้โชว์ศักยภาพมาอย่างเต็มที่ค่ะ ฝั่งเขาก็เล่นดี ฝั่งเราก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ แล้วก็หนูถือว่า มันเป็นกำไรมากๆสำหรับแมตช์นี้ค่ะ
เราต้องชมนะคะทีมของจากคาซัคสถานคือวันนี้เขาแข็งแกร่งมากเขาโชว์ศักยภาพแล้วก็ performance ของเขาได้ดีมากๆอย่างวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าในอัตราที่เขาเล่นจากตัวผู้เล่นเขาค่อนข้างที่จะ 100% ทำให้เราเล่นกับเขาวันนี้ได้ยากแต่ก็ต้องชื่นชมเขาจริงๆค่ะเขาก็วันนี้เขาทำการเล่นได้ดีค่ะนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีเราคิดว่าอย่างเราทำให้แฟนๆได้กลับมาได้เชียร์กีฬาอย่างมีความสุขแล้วก็ได้เห็นคนชาวโคราชนะคะส่งใจเชียร์มาให้พวกเราตลอดเลยแล้วเราก็ต้องขอขอบคุณทางจังหวัดโคราชด้วยนะคะที่แบบจัดงานจัดการแข่งขันซึ่งอยู่ในภาวะที่แบบเสี่ยงกับโลกมากแต่เราก็สามารถจัดการแข่งขันได้อย่างราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
ฝากให้แฟนๆตามเชียร์ทีมชายบ้าง
ค่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ทีมชายจะทำการแข่งขันนะคะ แล้วก็อย่าลืมเชียร์ทีมนครราชสีมาคิมิน CVC ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการเชียร์ทีมหญิงของพวกเรา แล้วก็อย่าลืมต่อไปนะคะพรุ่งนี้เชียร์ผู้ชายกัน
ก็เราก็อย่างทีมชายก็มี2สโมสรนะคะตัวแทนจากไทยเราก็ทำการแข่งขันก็จะเริ่มแข่งขันในพรุ่งนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะที่ช่องเดิมนะคะ PPTV HD 36 นะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเขาเยอะๆนะคะ
เย้